คณะผู้แทนกลุ่มตาลีบันได้ไปเยือนจีน พวกเขาพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนด้วย ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ จากที่กองทัพอเมริกันและพันธมิตรนาโต้ถอนกำลังจากอัฟกานิสถาน เจ้าหน้าที่จีนได้พบกับตัวแทนของตาลิบัน ซึ่งพวกเขากล่าวว่าตัวแทนเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญในอนาคตของอัฟกานิสถาน หวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้เข้าพบคณะผู้แทน เก้า คนที่เมืองเทียนจิน เจ้าลี่เจียน โฆษกกระทรวงต่างประเทศกล่าวว่า
王毅指出，
หวังอี้ชี้ให้เห็นว่า กลุ่มตาลีบันเป็นกลุ่มทางทหาร และการเมืองที่สำคัญในอัฟกานิสถาน และคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความปรองดอง และฟื้นฟูอัฟกานิสถานใหม่
建进程中发挥重要作用。
คณะผู้แทนตาลิบันยังได้ไปเยือนอิหร่านและรัสเซียในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นในขณะที่ตาลิบันเข้ายึดหลายเขตทั่วอัฟกานิสถาน และมีรายงานว่ามีการโจมตีพลเรือนเพิ่มมากขึ้น นี่คือคำกล่าวของแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐในขณะไปเยือนอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
Uh, the Taliban says that um, it, uh, it seeks international recognition.
กลุ่มตาลีบันบอกว่าพวกเขาแสวงหาการยอมรับจากนานาชาติ โดยต้องการให้นานาชาติสนับสนุนอัฟกานิสถาน ต้องการให้ผู้นำเดินทางได้อย่างอิสระในโลก ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตร เป็นต้น การยึดครองประเทศโดยใช้กำลัง และละเมิดสิทธิของประชาชน ไม่ใช่หนทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้น มีเพียงหนทางเดียว และนั่นคือที่โต๊ะเจรจา เพื่อแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติ และให้อัฟกานิสถานฟื้นขึ้นด้วยการปกครองที่ไม่กีดกันใคร และเป็นตัวแทนประชาชนทั้งหมด
Governed uh, in uh, a genuinely inclusive way, and that's representative of all its people.
อัฟกานิสถานมีพรมแดนติดกับจีนและอิหร่าน ขณะที่สถานการณ์ความมั่นคงที่นั่นแย่ลง การเจรจาอย่างสันติที่เมืองหลวงของกาตาร์จึงมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย